ณเดชน์โพสต์อวยพรวันเกิดญาญ่าแคปชั่นหวานหยดย้อยจนมดขึ้นไอจีเลยค่ะ และสำหรับวันที่ สิบแปด มีนาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวญาญ่าอุรัสยา หวานใจของพระเอกซุปเปอร์สตาร์ณเดชน์คุกิมิยะค่ะ ที่มีอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ทำให้โลกทวิตเตอร์มีการติดแฮชแท็ก Happy Birthday อุรัสยา สองพันยี่สิบ อวยพรวันเกิดด้วยค่ะ และล่าสุดนะคะ ณเดชน์ได้โพสต์อวยพรวันเกิดของญาญ่าค่ะ โดยแคปชั่นที่แสนจะน่ารักแบบนี้ค่ะ Happy Birthday ค่ะผม ขอให้ที่รักสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโตขึ้น เก่งขึ้น สวยขึ้น และยิ่งมีแต่คนรักมากขึ้น ขอให้ปีนี้เป็นอีกจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆ มีคุณค่า ขอให้ทำในสิ่งที่ฝัน ทั้งฝันที่อยากมอบให้ตัวเอง และฝันที่อยากมอบให้สังคมนะครับ ดีใจจังเลยที่พี่มีที่รักอยู่เคียงข้างเสมอมาขอบคุณนะครับ แอดอุรัสยาค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ